มันหนักมันค่าแท้ อ้าว บาดนี้ก็พากันเบิ่งซะบาด ถามเราว่าคือ 16 จังเอา เอาอย่างนี้บ่ได้คือพอได้ มื้อนี้ให้ไปแกะลอตเตอรี่ 90 บาท เออ หาวางออกมา ขันนิมนต์ปู่ตาปู่คือปะขาว เออ คือครับคือ เออ ปกปักรักสมรักษาอีนางหลา ให้แคล้วคลาดพยันอันตราย สำหรับคนคิดไม่ดี เออ มันก็หลายอย่างหลายแนวเนาะ เออ คิดดีได้ดี คิดชั่วได้ชั่วแล้วลูกเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ อันนี้ร่วมบุญมากเนาะ เออ นางสุภักดิ์ ครูชื่อ ให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา จะเริญด้วยศีล จะเริญด้วยธรรม จะเริญด้วยวาจาเนาะลูกเนาะ พอรับให้เราแล้วลูกเด้อ อันนี้เอฟซีฝากบุญมา ของนางติด มาร่วมทางพร้อมกับครอบครัว ว่าซั่นว่า เออ ฝากมาทางช่องกินแล้วพอเด้อ อาหารการกินอีพอทั้งร่วมทาง เออ ฝากให้ทีมงานของแม่ครูนำ พอได้อยู่ได้กินหอยแข็งกันไปนะลูกเนาะ
ครับ
ขอให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อ หากมือดีได้ คืออีหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้ คืออีหยังบ่สมพอรวยก็ให้รวย รวยบุญบารมีสะสมสร้างบุญมา ให้เจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
ไปนั่งหลังเนาะ ก็เกิดโมกัง
เอฟซี
อันนี้เอฟซีของอีนางแตงโมลูกโตเวอร์เขียนบ่ทันดอกอีพอฟ้าวหลาย จับมารวยคุยข่วงก็ตามหัวมันถอว่าทางใบ 20 กับใบ 20 ใบคนละหม่องเนาะ ใบ 20 กับใบ 20 เออ ยกข้างละหม่อง เออ พอว่าทางเดียว เออ เดี๋ยวจังว่ากันไหม ว่าทางว่า เออ มื้อนี้ฟ้าวว่าทางคือจะไปทำบุญ มาเป็นไรนะลูกนะ เออ ร่วมบุญมากก็ให้เจริญเจริญทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ หางมือดีได้เจริญเจริญ หาพอรับให้เราเด้อ
ครับ
วันนี้ของใคร เออ คือใครวะ คือใครขันขาว เป็นหยังขันมันบ่ดำเนาะ ขันดีเลย เพราะว่าขันมันจังขาวเนาะ ขอถวายปู่ตาว่าค่ะ โชคมาอาหารแรกแม่นบ่ อาหารมื้อโชคมื้อลาภมื้อโชคมื้อหมานแล้วลูกเด้อ ได้ต่อขึ้นอีกแล้วมื้อแลงจัก 19 บาทเนาะ
มื้อแลงสิปู่
ต่อขึ้นจัก 19 บาทมื้อแลงก็ได้ ได้คือเก่า หมดยัง
ไปแล้วก่อนนะจ๊ะปู่
เออ หมดแล้วเนาะ พ่อจะพูดถ้าหมดแล้ว วันนี้วันที่ 8 วันที่ 8 ไปวัดโพธิ์ชุ่ม เออ ต้นโพธิ์ชุ่มหลายๆ ไปสักการะบูชา ไปรำถวายสถานที่ แดนศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับไปแห่ต้นเงินนะพ่อนะ เออ ไปสักการะบูชาสถานที่ ไปรำถวายช่วยใช้เทพไทยเทวา เออ ขอบารมีจงเกิดว่าซั่น นะ ไป เดี๋ยวพ่อจะให้ไปจุดธูปนะ นะ จุดธูปพ่ออยู่นะ ไม่ถูกพ่อ พ่อไม่ม่วนขังนะ เออ ว่าพ่อยืมให้ขังขังเลย
ครับ
ขังแต่ว่าจะขังไว้คักไปเรื่องมันบ่ถึงเรื่องขังครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 มีอยู่ใช่ เออ มาเกาะมือไว้นี่ก็ เอ้า เรื่องหลักว่าคือว่า เอาไปจุด ผู้ใดอยากได้อาหารเช้าอาหารแลงไปเบิ่งอยู่หั่น
โอ้ เบิ่งอยู่ในธูปนี่มันบ่ปู่
มันจังบ่ได้ถามอยู่
ครับ
เบิ่งอยู่นั่นหั่น
ถามคือเก่าล่ะปู่ จุดธูปได้ตัวใดคือเก่าล่ะ
ถามคือเก่า บ่เบิ่งหยัง คันจังซั่นก็บ่ต้องอัดให้เบิ่งดอก มาเบิ่งพ่ออยู่นี่อยู่บ้านเนาะ เออ บอกจังไหนก็บ่จื่อ บอกให้เบิ่ง ให้เบิ่งก็บ่เบิ่ง เห็นว่าบ่เสียอีก ถึงว่าได้เงินขอบค่ารับโทรศัพท์มาว่า ขับรถไปได้ก็ 60 60 อยู่กำลังบอกอยู่ ตัวไหนน้องเอก คือให้พี่หน่อยก็ยังว่าขับรถอยู่ว่าซั่น แต่เจ้าของก็ยังไม่ได้ถือเลยว่าซั่น
ครับ
เครื่องขับรถ เครื่องขับรถ มันหนักมันค่าแท้ว่าซั่น หาใบกับพากันเบิ่งช้าบ่า ถามเราว่าคือ 16 จังเอา เอาอย่างนี้บ่ได้คือพอได้ มื้อนี้ให้ไปแจกลอตเตอรี่ 90 ใบ
90 ใบ
ให้ไปแจก 90 92 97 อย่างนี้ไป
ครับ
คันอย่างนี้แล้วก็รับทราบด่วน อย่าต่ออย่าไถ่ร้าย เออ ว่ามันหวกนะ เบิ่งเอา โชคเขาโชคมันน่ะละ
ครับผม
เออ กลับบ่ก็แล้วแต่เจ้าของ แต่ตัวสิกลับบ่กลับมาถามผู้อื่น ตัวเดียวแน่นๆ อยากได้แน่นๆ ก็ซื้อทำไม เก้าตัวเดียวนะ อยากได้ตัวเดียว
บ่มีพลาดบ่ปู่
ก็ซื้อเอาแต่ตัวเก้าตัวเดียว ว่าอยากได้ตัวเดียวแน่นๆ นะ บนหือล่างว่าซั่น ไปถามเจ้ามือเขาสิขายบนหือล่าง แล้วมาถามพ่อ โอ้ย จะมันหนักมันค่าเนาะ บอกแล้วก็บอกแล้ว บอกแล้วก็บนหือล่าง ครึ่งหน่อยว่าซั่น ครึ่งหน่อยพาอยากได้หลายเนาะ
ครับ
รูดบ่ปู่
มันเป็นจังซั่น กับพี่นี่คือจะล้างหน้าได้ไหม อีหยังก็อยากได้แข็งๆ แต่บักม่วงก็อยากได้หน่วยงามๆ บักม่วงก็อยากได้งามอยากได้หวานบ่อยากเอาขี้ร้ายงั้นไปคือต้มมันก็ได้เอาหลายหน่วยคือเก่าตัวแม่นบอกอะ
ครับผม
คือเอาหน่วยเดียวพุ่นน่ะอยู่ปลายไม้ทันที
เดี๋ยวจื้อเนาะ
ก็คือบ่ค่อยถอยเอาอยู่ที่ข้างล่างก็ค่ะแม่นบ่
จ้าปู่
เออ ก็สิมาถามเอาแขนคักแขนแน่ แต่เขานั่งเฝ้าอยู่นี่เขายังบ่ได้แขน พิจารณาได้ไหม ถามคนนะถามของ โอ๊ย ถามจนหนวกหูเลยพ่อ บอกแล้วบอกแล้ว ลูกจะถูกไหมพ่อ งวดนี้จะได้เยอะไหม ได้เยอะค่ะ ตัวหันคือหลายนะ หันไม่ก็หน่อยมันคือได้หลายแบบนี้ แต่ลูกเขาเจ้าของกันตัว มีดุลพินิจชาวบ้างสิ ว้าย พิจารณาชาวบ้างสิ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง หมายว่า
ครับ
มันก็จังซั่นตัว เกิดเป็นคน เกิดเป็นมนุษย์ ก็ใช้สมองสองหูสองตาก็พิจารณาเบิ่ง บ่อยากได้ก็สิเอาเฮ็ดหยัง ก็เอาเลขเจ้าของนั่นตัวหามาถือคัก มาเอานำพ่อเฮ็ดหยัง แม่นบ่
จ้า
ครับ
เฮ็ดเอาทำไมเฮ็ดได้ ว้าย มาถึงชวนได้เนี่ย ชวนได้เลย
ศูนย์แต่เช้าแล้วปู่
ชวนได้มึงมันไม่ชวนได้
ศูนย์แต่เช้าเลยมื้อนี้
ว่ามันก็ศูนย์แน่นั่นล่ะ
รูดบ่ปู่
ไม่ถอดมาใส่นะก็ดอก
รูด
อยากรูดก็รูด ถ้าตัวบ่อยากรูดก็แล้วแต่ค่ะตัว บ่แม่นหวกเด้อ คือว่าใส่ คันบ่ใส่ขี้มันก็บ่ได้เก่งได้หวกนะ
ครับผม
ใส่ขี้
อันนี้เลข เลขนี่เลข เลข อย่ามาใส่คักใส่แน่ แล้วมาถอมาใส่คักแล้ว ก็ยังว่าความเสี่ยง
เสี่ยง
เออ แต่ย่างไปยังตกหลุมนั่นเด้อ มันมีเสี่ยงบ่ค่ะ
จ้าปู่
เขาก็เอาตานะเจ้าพิจารณาเบิ่ง เวลาย่างเหยียบขี้หมา หรือบอกว่าพิจารณาขี้หมาเต็มตีนบ่บาด สูเต็มตีนหาก็คือว่า ขี้กูว่าเป็นแปดก็คือว่า 58 วะ คักเนาะ เป็นจังซั่นเลยคน
ครับผม
พิจารณาเบิ่งได้ไหม มีแต่อยากได้แขนแขน อยากได้แขนแขน อยากได้ตัวเดียวตัวเดียวอะ ใครก็อยากได้หมดตัวตัวเดียว ใครอยากได้ก็ไปซื้อทำไมเก้าตัวเดียวก็ยัง เขาขายอยู่นี่
เก้าตัวเดียว ครับ ขายปู่
ขายมา เก้าอยู่หน้าคืออยู่หลัง ไม่ มันอยู่ท้ายคืออยู่ทางหน้า หลักหน่วยคือหลักสิบว่าจ้ะ โอ้ อุกอ่างเขาผู้บอกเลยว่า ถืกหลายก็ยาก บ่ถืกก็ยาก พอเมื่อถูกอย่างในคนเนี่ย อ๋อ มาเราบ่อยากให้ถืกหลาย เห็นบ่ บ่ได้เฮ็ดบุญมาใส่บ้านก่อน เป็นจังซั่นเนาะ อีนั่นหนักเนาะ คันใด เออ พ่อน่ารัก พ่อจะฮักแบบ คือกูอยากไปกราบ คือพ่ออยากไปกอด ผู้นี้ว่าน่ะ เออ ฮักพ่อคือหยังน่ารัก คือมาทันทีแบบนี้ เออ คันออก 90 นั่นน่ะ น่ารักโลดได้พ่อน่ะ บาดนี้คันบอก 90 ไปออก 92 บาท เครียดได้ว่า ฮักหลายตัวหางอีนางกองกอยอยากแน่
เออ
ให้แต่ลูกไผ่เจ้าของ ให้แต่ลูกเจ้าของ ให้แต่บักเขือเอง ผู้อื่นบ่ให้ว่าซั่น บ้านั่นว่ะ มาว่าจังค่ะ อีนางหล่าบ่ได้ให้ พ่อได้ให้ พิจารณาช่องเบิ่งซั่นตัว กะบุญไผบุญมันก็ได้ยินนำกันอยู่ว่ามันอัดคู่มื้อคู่เว็น อัดเสียงพ่อน่ะ
จ้าปู่
ได้ยินนำกันบ่เดี๋ยวนี้
จ้า
คือว่าชื่อมัน มันชื่อน้อยว่าเสียง ชื่อน้อยก็ยังชื่อสัตว์ตัวนางฟังสัตว์ตัว มันคือเป็นหยัง มันคือเสียหายหม่องใดเนาะ
ครับ
ให้ใครร่มเสียแต่เช้า
ให้ร่มเสีย
ก็ยังถามมาอีกดูเดี๋ยว ก่อนเที่ยงเลยพอไหม มันบ่ล่ะ บ่ตื่นบ่ตื่น หานั่นผัดว่าคือบ่ทัน คุบบ่ทัน คือกบคือเขียด ก่อนเที่ยงแล้วพอ ก่อนเที่ยงแล้วพอว่าซั่น ขอค่าอาหารแล้วว่าซั่น ก่อนเที่ยงกับมือบ่เอื้องก่อนก่อน
มีจ้าปู่
มันคือยากหลายดอก ได้ข้างนั้นว่าพ่อให้หลายตัว ก็ถามดูจังซี่ล่ะ ทั้งเช้า ทั้งเที่ยง ทั้งแลง ทั้งบ่าย ทั้งดึก ทั้งดื่น ทั้งดาวโจร ดาวบ่โจร ตักโจรนี่ยังถึงมาดึกๆ ดาวโจร จังเรียกว่าโจรนี่ ดึกๆ กับมันเนาะ
จ้า
ป้าเพราะว่ากันย่านคือดาวโจรได้พอว่ากัน ดาวโจรเนี่ยเพราะว่านั่งเบิ่งคือโจรมาถึงมาปล้นตอนนั้น เออ พอแล้ว เออ พอว่ามันคนเนาะ ดาวโจรว่าซั่นว่า เราไม่คู่รุ่นว่าคู่รุ่นคู่แบบ ถ้าพ่อบ่ได้รับได้นอนบ่ได้แท้ ไปคนเนาะ
ครับ
อ่ะ ก่อนเที่ยง ไปดึกไปจับ ก่อนสิไปทำบุญ 19 บาทคือเก่านั่นล่ะ
19 คือเก่าแม่นบ่ปู่ ก่อนเที่ยง
บ่ได้คือหยังมากมายหรอก เออ เออ ยืม ยืม ยืม
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ใช้เงินจะให้ตื้อยืม มือยืมถือได้เว้าหรูนะ
ครับ
ใช้ ใช้ เออ อันนี้คือข้างบักเขือ เออ ข้างอีนังก่อนก็ อ้าย เห็นแล้วว่าคือสิได้ไหวไงของเรายืมไป ว่าคือแม่นอยู่ โอ้ หายมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน บัดได้แค่มันอยู่จานนี่ เดี๋ยวพอเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งก่อนเนาะ ได้บ่เนาะ ยืมมือใบเนี่ย มาเบิ่ง
สาธุ สาธุ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four. เอาใหม่ เอาใหม่เลย One มันดูใบนี้จะยืมมา ให้ติ๊บยืมมา
ยิ้มไปเก็บไว้ควรถุงรถตู้เด้อ
ฮะ ดู
สาธุ
683
แม่นบ่ว่า มาละติ๊บทำงานดีนะ
สาธุ
มือรางวัล มาบอกว่า
ครับ
อันใดก็เอาแต่ของยืมเว้ย ว่าถ้าว่าให้ยืมจักเทื่อ ยกถึงว่ากระเป๋า
บ่ได้คิดดอกเว้ย ขอแต่ FC ได้
อ่ะ พ่อเว้าเนาะ พ่อบ่ได้ว่าผู้อื่นเว้าเลย
ครับ
หากินน้ำบักพร้าวให้ชื่นใจก่อน
683
ชื่นใจ
น้ำบักพร้าวมีปิงบ่ปู่
แปดปิง แปดปิง อ้าว แปดปิง แปด แปด
แปด
แปดปิงกับแปดแปด ว้า มา มา แปดสามตัว คนตัว
แปดสามตัว
แปดสาม
จ้า
ครับผม
แม่ว่าลืม
ครับ
แม่ก็โอเคตัว พ่อกินได้เมื่อมือเมื่อเว้นมา กินได้เมื่อมือเมื่อเว้นเด้อ ลืมเด้อ ใบหนังอย่าลืมนะ
ครับผม
อย่าลืมนะ เนาะ อ่ะ ให้ลูกหลานมือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน สุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา เจริญเจริญ ทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ